อยากรู้ว่าไข่นี้สามารถจะออกลูกได้กี่ตัว แม่ปูตัวนี้ นี่ดูให้ชัดนะครับ นี่ไข่จำนวนมหาศาลเท่าไหร่ครับ
ก็ประมาณ500,000 ถึง 700,000 ฟองตัวนี้ประมาณ
700,000 ฟองครับ
มันอยู่กับขึ้นกับน้ำหนักของแม่ปู ปกติก็ถ้าตัวใหญ่หน่อยก็ประมาณเป็นล้านฟอง
ครับ
ครับผมเราเมื่อเราปล่อยคืนธรรมชาติธรรมชาติก็จัดการตัวมันเองบางส่วน ก็เวลาออกลูกก็เป็นอาหารของปลาบ้างนั่นก็คือธรรมชาติ แต่
ฉะนั้นถ้าเจอไข่ปูไข่อย่างนี้อยากกินใช่ไหมเพราะคุณทำลายลูกมันตั้งล้านตัวใช่ไหม
ครับก็จริงๆพยายามรณรงค์ให้ผู้บริโภคสำคัญที่สุดถ้าผู้บริโภคไม่กินเนี่ยบางทีชาวประมงหรือว่าพ่อค้าเขาไม่รู้จะเอาไปขายใครเราสร้างจิตสำนึกตั้งแต่ต้นทางก็คือชาวประมงปลายทางก็ผู้บริโภคทำยังไงถ้าเราต้องการกินปูมาให้ยั่งยืนเนี่ยเราต้องช่วยกันไม่บริโภคแม่ปูไข่ฝาเราอาจจะอร่อยหนึ่งคำแต่ทำลายชีวิตไป1 ล้านชีวิต
อร่อยหนึ่งคำทำลาย1 ล้านชีวิตจำเอาไว้ครับ